เอาบ่ เอายัง
เอาเลย ม่วนเลย
ฟังกุมพินนี้เป็นกำพานอนแดงอยู่นุนนางปาปานาโน อุมปามใจเยนายเมืองกูนีโสก ทุกตอนได้เจ้าความบ่หู จังสมดีว่า ตนเป็นสี เป็นฤาษีนักบวชดวดว่ามาที่กุมปีนี้ตายแล้ว อันจาเรือ เรื่องว่ายังเป็นคนนินจานอนเท้า ก็ลูกยังโองนางพญาด้วยมือกำขังขวาแห่งพามบานสันตามานเสีย เจนเอามาบวชสั่งพนวดนี้เสีย จากเฮือนได้เจ็ดเดือนมาอยู่ในเถื่อนนั้นทองเท้าก็บอ ได้ต่อต่อยตองตองแล้วต่อยตนละนาง มาแต่ก่อน ถูกอยากมนมองใจ เท้าก็บ่ ได้แก่นกฎหมายว่าตนเป็นสี เป็นฤาษีหรือใด น้ำตาแห้ง นอไทยทั้งสองตกเนืองนองไหลลาง ย่อยหน้าทาง ไหลล่างลงมา ทางก็ย่อ เอาหัวนางแม่พญาแก่นไทย มาผ่านไว้ ในละวางเหนือตา เท้าเจิงโอม จากศาลายาวานจานะ ว่ากู เดือตายนี่ คำเขียงมานาเจนจาติวามนะ กาว่าคุณหรือเป็นเอีย คำเขียงมันก็อุ่น เท้าก็ยังนึกมุนต้องละแก้มพระผู้มี เมื่อนั้นวันพระเวสสันตราฤาษี ท้าวจึงถวยเอาน้ำเต้าและขันทีอันเป็นเครื่องประฤาษี มาหัวสูงลงสาสุน อาวาสาสุแล้ว มาที่แก้วเต้า ขึ้นมา โอ้ย น้อม นางก็จึงก้มกราบไหว้พระทาด้วยสภาวะอันบ่ฮู้ลาย นางก็ถวายพรแด่พระบาทไตรที่ราชกษัตริย์ วา สามีกู ก็ข้าแด่ พระเวลนะสลาดอนนา เจืองเจ้า อาลาว่าสองลูกเต้าแก้วแม่ไปทางไหน แม่ลาไปใส่มาใส่สร้างบอกคืนนมาเบา นะ ดื้อว่าโอมกษัตริย์เจ้า สันดอนมาเวทใส่ลูกคืนดื้อสู่ห้องนาครกว้างเป็นเกาหลังอา ดื้อว่าใจลูกลาไปสืบต่อแทนเมืองละแม่เอ้ยสร้างบ่มาจากไกล กาต่อมันนอดาแก้ว เสียงแจ้วแจ้วบุตรตาน้อยเคยมายืนท่าคอยแม่ มือนี่แม่แม่ว่าเห็นลูกลาแม่หาแล้วคู่สุภัย มาพอจำบ่ได้ละว่าแม่ผิดเวลา เพิ่นบอกว่าจะไก่กะตอดนางเจ้าพ่อน้อย เพิ่นนามาตูนนตูคอย นะมาที่ปล่อยรักเด่นนาเบาโอ้ โอ้ ย นะตาเป็นตุกเดือคำก้อยพระอ้วนข่อยจึงตาวมา นอน เปลี่ยนจังซี่ดอกเจ้าฟ้ามาที่สีกาวแถลงไข เพียงใจเอ้ยวันนี้ไปหามันกะตั้งหลังเอาเรือลน ต้นไม่เคยมีผลไปมีแต่ใบบ่มีหมากพญาเอ้ยนางเจ้าหาตลอดมือบ่ผ่านก็จริงเสวยคือมีสิ่งเมื่อย่อเย้ยหาจนคำบ่พอง่าย ตอนกลับมาพระมีเสือ มาลาดทางนอตันลานไว้ ขอให้องค์กษัตริย์ไทยทรงญาณแม่นอิงนำนา ออดยามคำโอ้ยอุ้งเสือเรือสร้างจังหวางก่อยมันปล่อยมา นางนี่เราให้เจ้าฟ้าเพิ่นบ่เงียงหูฟัง ซ้ำมานางไปหากะเล่นละชายนะจมสวม สร้างวัดูรตนคอย มาสิปล่อยกู เพียร พำมามาอยู่น้ำได้เจ็ดเดือนตลอดสิ้นบ่เคยได้ระเปลี่ยนนาใจ องค์พระเวทานไทยสั่งมาว่าให้เสียใจ หลายเดือนสร้างบ่ตายไปเลยจักเป่าคืนมาอย่าง เจ้า มาเจ้าเสียดายน้อยพุทธคอยร้องทาง กู เดือยเมื่อไหวปูคือว่าบอกให้น้องมาทีราตั้งแต่เมื่อ นอน ขันว่าเสือกินเดือคือบ่เห็นห้อยลากขันว่านาคาบเจ้าคือบ่เห็นห้อย แก่ ขันว่าเงือกปากแหล่แค่ปากกว้างมากินเจ้าแม่บ่เห็นละ หรือว่าจะเสือสร้างในดงมากบขาบคือบ่บอกให้น้องมาทีลาตั้งแต่มา สร้างมาตัวไอ้น้องลามองมนอยู่คนเดียวเพียงใจเอ้ยเที่ยวบทคืนนะบุตตาจนห่วงสวยบ่เห็นหัว จนว่าเป็นลมลมเอ้ยสลบตายพอแขน เอ้ยเหนื่อยพอว่าหาลูกน้อยของคอยอยู่ที่ใด ก็ให้องค์กษัตริย์ไทยใครเข้ามาจริงเว้า สื่อเสือนางย่อมือ ขึ้นใส่เก่า ว่าสองเจ้า อยู่ที่ใด อยู่ ที่ใดพญาเอ้ยโอ้ยน้อง เมื่อนั้นบรรพมหากษัตริย์เจ้าก็จึงกล่าวคำถึงเทเท่าคำมีว่าดัวลาน้อง มาเตีย อู เจ้าฟ้า จบปิด